FrankTech นะครับ RT 209V นะครับ แบตเตอรี่พกพาสำหรับใส่เราเตอร์ TP-Link นะครับ และแผงโซลาร์เซลล์ FrankTech SC-51218B Solar Charger ครับ Solar Panel นะครับ เราจะเอามาชาร์จกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ โดยผมจะใส่ เรียกว่าใส่ขั้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ท่านดูนะครับ มาดูกันเลยว่า มันจะชาร์จยังไงนะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่ปุ๊บ ปุ๊บนะครับ นี่ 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 นี่นะครับ คราวนี้เราก็เอาเราเตอร์นะครับเราเตอร์จุดนี้ มาใช้นะครับ นี่ เสียบ สาย นะครับ เสียบสาย ปุ๊บ เปิด ไฟออกปุ๊บ เห็นไหมไฟออก นะครับเราเตอร์ เสียบการชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ นี่นะครับ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ปุ๊บ เห็นไหม จุดแดงๆตรงนี้ เสียบรู นี่นะครับ เสียบตรงนี้ ปุ๊บ เข้ามาเลยส่องปุ๊บ นี่นะครับ ดูไฟกระพริบ ใช้ได้นะครับ นี่เปิดปุ๊บ นะครับนี่ นะครับ นี่ แบตเตอรี่ FrankTech มีสัญญาณเน็ตนะครับ นี่เห็นไหม สัญญาณเน็ต มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เห็นไหมสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณ4ขีด3ขีด 4G 5G นะครับ เราเตอร์ นี่ นะครับ ก็สายท่านดูประมาณนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ นี่ ชาร์จไฟนะครับ นี่